เนี่ยเดี๋ยวจะมายิงนะสนามยิงปืนดังไอ้คนไทยอ่ะ ว่าสี่ก็จะได้ใบประกาศนียบัตรนะครับผม
ถ้ายิงครบเก้าสิบสี่ก็จะได้ใบประกาศนียบัตรนะครับผม
ไม่ต้องรอเดี๋ยวตัดเอา ไปเลยครับผม
ลองเล็งใหม่ลองเล็งใหม่ มาอีกเยอะเลยมา ตาหนึ่งมั้ง
มือพูดแรงเลย สิบเอ็ดไง
เจ็บ
มันเป็นกระสุนเบอร์ใหญ่
เจ็บหูมาก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ้าวหายไปไหนนัดหนึ่ง
เหลือนัดหนึ่ง
ตรงนี้สองนัด เชอะเชอะ
อ๋อ
แสดงมันหายไปนัดหนึ่งนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะหายไปนัดหนึ่ง
นะ อันนี้วะเอาไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ สิบสิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
อันนี้บวกทำไมอ่ะ
ก็คือบวกไอ้นี่ไงบวกเขาเรียกว่าดูว่ามีกี่แต้มไงได้กี่แต้ม
สี่สิบห้า สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสองสามสี่สามสิบห้า
เหมือนเล่นเกมงานวัดเลย
ไม่ ไม่เหมือนนะผม
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ นี่ครับก็หกสิบห้าเต็มแรงอ่ะผมก็นึกว่าจะได้เอาสักเก้าสิบสี่นะฮะโอ้โหเอาอีกสักตาได้ไหมฮะโอ้โหอยากจะแก้มือจริงๆเลย
Live like it's the end of our days. Let's dance our worries away. Don't care what the others might say. That's who we are. Live like we were.